กวางตุ้งแต้จิ๋วฮกเกี้ยนไหหลำโอ้โหมีหลายจีนไปหมดเนี่ยไม่นับจีนกลางว่าแต่คนจีนทั่วโลกเนี่ยเขาสื่อสารกันรู้เรื่องได้ยังไงนะสวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะเราน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะกับภาษาจีนที่มีหลายสำเนียงเหลือเกินเวลาที่เราพูดคำสักคำหนึ่งในภาษาจีนขึ้นมาตอนที่เราอยู่ไทยเนี่ยเราก็ต้องมานั่งบอกกันว่าอ๋ออันนี้เราพูดจีนฮกเกี้ยนอันนี้เราพูดจีนไหหลำอันนี้เราพูดจีนแต้จิ๋วอันนี้เราพูดจีนกลางนะอย่างที่วิวเคยทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังไปนะว่าจีนแต่ละจีนเนี่ยต่างกันยังไงคำถามคือเฮ้ยคนจีนเนี่ยเขาแบบพูดภาษาแตกต่างกันจนแทบจะคุยกันไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำแล้วเวลาที่คนจีนเขาไม่อยู่รวมกันเป็นพันล้านในประเทศเดียวเนี่ยไม่นับพวกจีนโพ้นทะเลตามประเทศต่างๆอีกเขาสื่อสารกันไม่งงหรอเขาคุยกันรู้เรื่องได้ยังไงคำตอบเนี่ยนะคะง่ายสุดๆเลยค่ะถึงเขาจะพูดคนละภาษาการพูดกันไม่แต่เขาใช้ตัวหนังสือเหมือนกันแปลเหมือนกันไงคะโอ้โหเทคนิคนี้อัจฉริยะสุดๆว่าแต่ใครเป็นคนสั่งบอกว่าให้เขาเนี่ยเขียนเหมือนกันและไอตัวที่มันเขียนเหมือนกันเนี่ยใครเป็นคนคิดขึ้นมาวันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่กว้างใหญ่มากแล้วก็มีภูมิประเทศที่แตกต่างกันมากๆนะคะดังนั้นก็ไม่แปลกค่ะที่คนจีนเนี่ยจะอยู่กันตามที่ต่างๆแล้วมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมสูงโดยเฉพาะในเรื่องของภาษาเนี่ยแต่ละถิ่นแต่ละพื้นที่ก็มีภาษาของตัวเองเอาที่เราคุ้นๆเคยได้ยินกันก็กวางตุ้งไหหลำฮกเกี้ยนแต้จิ๋วรวมไปถึงจีนกลางใช่ไหมคะนี่ยังไม่นับว่าจริงๆในแต่ละภาษาที่วิวพูดไปเนี่ยมันก็มีสำนวนแยกย่อยของตัวเองอีกเอาอย่างแต้จิ๋วที่วิวคุ้นเคยเนี่ยนะก็จะมีสำเนียงซัวเถาสำเนียงเก๊กเอสำเนียงอูสำเนียงนู้นสำเนียงนี้เต็มไปหมดเอาเฉพาะแค่ในประเทศจีนกันเองเนี่ยเขาจะสื่อสารกันรู้เรื่องได้ยังไงในเมื่อเขาต้องดูทีวีช่องเดียวกันเขาต้องอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับเดียวกันเขาต้องฟังประกาศจากรัฐบาลเหมือนๆกันบอกเลยว่าเขาไม่ได้มีปัญหาข้อนี้เลยค่ะเพราะอย่างที่วิวบอกเลยเขาใช้ตัวอักษรชุดเดียวกันหมดนะคะซึ่งในเรื่องชุดตัวอักษรที่แบบใช้เหมือนกันหมดเนี่ยนะมันไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดด้วยไม่ใช่ว่ารัฐบาลสมัยใหม่ๆเล็งเห็นความวุ่นวายแล้วก็สั่งเลยบอกว่าเธอต้องทำแบบนี้แต่มันเป็นเรื่องที่มีคนคิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยโบราณมากๆแล้วค่ะดังนั้นถ้าเราจะคุยกันเรื่องนี้นะคะว่าจีนเขาวิวัฒนาการตัวอักษรของเขายังไงทำให้ทุกคนใช้เหมือนๆกันเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปที่ประวัติศาสตร์ของตัวอักษรจีนซึ่งเก่าแก่มากๆค่ะถ้าให้ย้อนเอาแบบว่ารากฐานของตัวอักษรสุดๆเลยเนี่ยนะเราสามารถย้อนไปได้ถึงสมัยแบบยุคหิน 8,000 ปีที่แล้วเลยค่ะเพราะว่านักโบราณคดีเนี่ยนะคะเขาเจอพวกร่องรอยการเขียนอะไรบนนู้นบนนี้มาตั้งแต่สมัยนั้นละอย่างไรก็ตามนะคะในยุคแรกๆเนี่ยมันยังไม่ได้มีความเป็นตัวอักษรอะไรขนาดนั้นหรอกถ้าสมมติว่าใครเคยเรียนภาษาจีนจะรู้ว่าตัวอักษรของจีนเนี่ยจริงๆแล้วมันมีรากฐานที่มาจากตัวภาพวาดต่างๆในยุคแรกๆที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยมันยังไม่ได้มีความเป็นตัวอักษรเท่าไหร่ค่ะแต่มันยังจะค่อนข้างเป็นแบบรูปภาพอยู่นะถ้าจะเอาตอนที่เขาเริ่มเปลี่ยนจากรูปภาพมาเป็นตัวอักษรมีระบบระเบียบของเขาแล้วเนี่ยก็น่าจะต้องมาที่ยุคประมาณ 5,000 ปีที่แล้วค่ะในสมัยนั้นเนี่ยจะเป็นสมัยที่เรียกว่าราชวงศ์ชางนะคะซึ่งเขาจะอยู่กันเป็นแคว้นต่างๆแต่ละแคว้นเนี่ยก็จะมีระบบระเบียบสังคมการใช้ชีวิตอะไรของตัวเองเราจะเรียกลักษณะการปกครองแบบนี้ว่านครรัฐค่ะซึ่งเขาจะเจอมันสลักอยู่ที่บริเวณพวกกระดองเต่าต่างๆนะคะแล้วเขาจะเรียกอักษรประเภทนี้ว่าเจียกู่เหวินค่ะ และบอกเลยว่าในสมัยแรกๆของจีนนั้นจะมีความแตกต่างกับอักษรที่อื่นๆในโลกนิดนึง คือถ้าเราคุ้นเคยกันดีกับพวกเมโสโปเตเมียเนี่ยเราจะเห็นว่าอุ้ยตัวอักษรมันเกิดขึ้นเพราะว่าเขาต้องการจะค้าขายเขาเอาจดบันทึกบัญชี หรือว่าเขาเขียนทวงหนี้เขาทำสัญญาอะไรกันใช่ไหมในขณะที่ฝั่งจีนเนี่ยนะคะ อักษรเจียกู่เหวินที่เขาเจอเนี่ยเขาเจอมันเขียนเป็นลักษณะของพวกคำทำนายต่างๆ ค่ะว่านี่จะฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาลจะเกิดนั่นจะเกิดนี่จะเกิดนู่นคือเรียกได้ว่าเป็นตัวอักษรที่ผูกกับความเชื่อมาตั้งแต่ในยุคสมัยแรกๆเลยนะคะ แล้วนักวิชาการเนี่ยเขาก็เชื่อว่าอักษรเจียกู่เหวินเนี่ยน่าจะมีมากกว่า 4,000 ตัวตั้งแต่สมัยนั้นละแต่ว่าระบบเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เป็นทางการอะไรขนาดนั้นไม่ได้เป็นระเบียบขนาดนั้น ดังนั้นทุกวันนี้นักวิชาการเขาก็ยังแกะเจียกู่เหวินเนี่ยว่ามันแปลว่าอะไรได้ไม่หมดนะคะ ทีนี้เรื่องตัวอักษรของจีนเนี่ยนะคะ เริ่มจะมาได้รับการจัดระเบียบเอาก็ในยุคสมัยถัดมาค่ะ ก็คือยุคราชวงศ์โจวนะคะ ซึ่งจะกินระยะเวลายาวนานมากประมาณ 800 ปีค่ะ เพราะว่าในยุคสมัยเนี้ยก็เหมือนเดิมแหละคนก็จะพูดอะไรก็พูดไปจะเขียนอะไรก็เขียนไปของตัวเองใช่ไหมแต่ในสมัยนี้เนี่ยนะคะ เขามีความพยายามจะจัดระเบียบตัวอักษรขึ้นมา โดยมีตัวอักษรชุดหนึ่งชื่อว่าหยาเหยียนค่ะ เขาบอกว่าอักษรชุดนี้จะเป็นภาษาราชการ ซึ่งน่าจะมีสำเนียงด้วยนะ แต่ว่าสำเนียงเนี้ยมันเลือนหายไปตามกาลเวลาและเราไม่รู้ว่าสำเนียงเป็นยังไง ประเด็นคือไม่ว่าปกติคุณจะพูดภาษาอะไรจะใช้ตัวหนังสือแบบไหน แต่ถ้าคุณจะรับราชการเนี่ยนะ คุณต้องเรียนหยาเหยียน ซึ่งถามว่าเขาเจอหลักฐานพวกตัวอักษรอะไรต่างๆ ในยุคนี้จากที่ไหนเนี่ยเขาเจอเป็นลักษณะของอักษรสำริดค่ะ เพราะว่าเจออยู่ตามแบบระฆังบ้าง กระถางสามขาบ้างนะคะ ดังนั้นบางทีเขาก็จะเรียกพวกอักษรพวกนี้ตามวัสดุที่เขาเจอว่ามันเขียนลงไปว่าอักษรสำริดนี่แหละ แล้วเจ้าอักษรสำริดนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะพัฒนาต่อเป็นอักษรอีกชุดหนึ่งที่ชื่อว่าจ้วนซูค่ะ เป็นอักษรที่เขาเอาไว้ใช้ในพวกตราประทับเป็นพิเศษนะคะ ถึงแม้ว่าหลังสมัยราชวงศ์โจเนี่ยนะคะ จีนจะเข้าสู่ยุคความวุ่นวายแตกแยกอีกครั้งหนึ่งจะเข้าสู่ยุคชุนชิวยุคจ้านกวาเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าในแต่ละที่เขาจะใช้ภาษาของตัวเองอะไรไปเพราะว่ารัฐมันแตกเป็นรัฐนู้นรัฐนี้เต็มไปหมดเนี่ยนะคะ แต่คอนเซปต์ของหย่าเหยียนเนี่ยก็ยังคงอยู่ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ด้วยความที่มันแตกแยกกันแล้วราชการมันเป็นหลาย ๆ ส่วนกันแล้วเนี่ย บางทีด้วยความแบบว่าอาจจะอีโก้หรืออาจจะอะไรเราไม่รู้เนี่ยนะเขาก็จะมีความเอาหย่าเหยียนเนี่ยไปผสมกับอะไรที่เป็นท้องถิ่นของตัวเอง ดังนั้นมันจะมีความแตกต่างกันในแต่ละรัฐนิดนึงนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ หลังยุคชุนชิวกับจ้านกัวเนี่ยจีนเข้าสู่ยุคที่ยิ่งใหญ่มากๆยุคนึงค่ะ นั่นก็คือยุคที่รัฐฉินเนี่ยลุกขึ้นมานะคะ แล้วก็รวบทั้งหมดทุกรัฐเนี่ยเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ นั่นก็คือยุคของจินซีฮ่องเต้นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะด้วยนิสัยของจินซีฮ่องเต้ที่ปกครองแผ่นดินใหญ่ๆแล้วเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าอยากจะสั่งอะไรต้องได้เดี๋ยวนั้น อยากจะสั่งปุ๊บได้ปั๊บแล้วก็สั่งอะไรแล้วให้มันเป็นคำสั่งตามนั้นไม่ต้องมานั่งตีความกันว่าเอ๊ะเขียนแบบนี้เนี่ยในภาษาของรัฐนี้แปลว่าแบบนี้ แล้วในภาษาของรัฐฉันแปลว่าแบบไหน ตัวอักษรตัวนี้อ่านไปแบบนี้ได้ตีความแบบนั้น ตัวอักษรตัวนั้นอ่านแบบนี้ได้ตีความแบบนี้ มันไม่ได้ไงมันไม่เหมาะกับการปกครองแผ่นดินที่มันใหญ่มากๆนะคะ ดังนั้นจินซีฮ่องเต้เนี่ยนะคะ ก็เลยทำสิ่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆ นั่นก็คือ การปฏิวัติตัวอักษรของจีนเป็นครั้งแรกค่ะจินซีเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าอ้าวเราจะมาใช้ตัวอักษรชุดเดียวกันนะแล้วก็เลือกขึ้นมานะคะเป็นตัวอักษรชุดหนึ่งชื่อว่าเสี่ยวจ้วนจากนั้นบังคับค่ะบอกว่าทุกคนที่อยู่ภายใต้การปกครองของฉันต้องใช้อักษรเสี่ยวจ้วนในการติดต่อสื่อสารราชการกันแล้วในอักษรเสี่ยวจ้วนเนี่ยนะคะจินซีจะกำหนดค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยคือมันไม่ใช่แค่ว่าต้องใช้อักษรเหมือนกันนะแต่กำหนดถึงขนาดที่ว่าเวลาเขียนเนี่ยต้องเขียนด้วยวิธีเดียวกันนะเช่นอาจจะขีดเนี่ยต้องขีดนอนก่อนแล้วค่อยขีดตั้งแล้วขีดอันนี้ก่อนแล้วค่อยขีดอันนั้นมันทำให้วิธีเขียนเนี่ยเป็นระบบระเบียบมากขึ้นมีโอกาสเข้าใจผิดว่าจากตัวนี้เป็นตัวนั้นน้อยลงนะคะดังนั้นในทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเป็นปึกแผ่นมากๆทำให้เวลาที่มีการสั่งการอะไรลงไปเนี่ยมันง่ายทุกคนคือถ้าพูดแบบการสั่งงานปัจจุบันอะอะไรที่มันเป็นหนึ่งเดียวกันอะไรที่มันใช้วิธีเดียวกันวิธีเดียวกันมีมาตรฐานตรงกลางมันก็ทำให้การสื่อสารง่ายขึ้นติดต่อกันง่ายขึ้นแล้วก็ smooth แล้วก็ไม่มีการแบบว่าอุ๊ยระหว่างที่จะต้องข้ามจากรัฐนี้ไปรัฐนั้นฉันต้องเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนตัวอักษรไหมนะคะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าคนจีนเนี่ยเขาจะใช้แบบนั้นกันมายาวๆเรื่อยๆนะเพราะว่ายุคของจินซีมันไม่ได้ยาวมากนึกออกปะแป๊บเดียวเนี่ยนะคะราชวงศ์จินก็ล่มไปแล้วก็เข้าสู่ยุคของราชวงศ์ฮั่นค่ะซึ่งในสมัยราชวงศ์ฮั่นเนี่ยก็จะมีการประดิษฐ์แบบพู่กันขึ้นมาอะไรขึ้นมาทำให้การเขียนเนี่ยแพร่หลายมากขึ้นเริ่มมีคนใช้กระดาษใช้พู่กันจดบันทึกนู่นนี่นั่นการใช้ตัวอักษรก็คือกระจัดกระจายกันมากขึ้นอย่างไรก็ตามก็ต้องบอกว่าอักษรเนี่ยมันก็ยังอยู่ในหมู่ชนชั้นสูงอยู่มันไม่ได้ลงมาถึงแบบชนชั้นล่างอะไรอะนะแต่เนื่องจากคนชั้นสูงเนี่ยใช้ตัวอักษรกันมากขึ้นดังนั้นมันก็จะเกิดตัวอักษรหลายต่อหลายแบบขึ้นนะคะแล้วยังไม่พอไอ้เรื่องการเขียนตัวอักษรเนี่ยมันยังกลายเป็นเรื่องศิลปะอีกที่แบบการเขียนตัวอักษรถ้าเขียนให้ถูกถ้าอะไรมันถึงจะแสดงว่าฉันเป็นชนชั้นสูงเคยเห็นไหมเวลาเราดูซีรีส์แล้วเขาต้องมาแบบว่าคัดตัวอักษรแข่งกันนะว่าใครคัดสวยใครคัดไม่สวยนะคะแล้วหลังจากยุคสมัยฮั่นเนี่ยเราก็จะเห็นความแบบพลิกไปพลิกมาของตัวอักษรตลอดค่ะเช่นบางช่วงเนี่ยมันมีชาวต่างชาติที่เข้ามาปกครองจีนอย่างพวกมองโกหรืออะไรเขาก็มีความพยายามจะมาเปลี่ยนตัวอักษรของจีนยุคนั้นก็พยายามจะเปลี่ยนยุคนี้ก็พยายามจะเปลี่ยนแต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนได้แบบได้ทั้งหมดอะความหย่าเหยียนเนี่ยมันก็ยังอยู่ของมันอยู่แล้วก็ยังมีแบบว่าการพัฒนาการต่อๆมาอยู่คือถ้าสมมติว่าคนกลุ่มอื่นเข้ามาแล้วพยายามจะมาเปลี่ยนเขาอะก็จะโดนดูถูกว่าอ้าวเธอไม่ใช้ตัวอักษรที่มันแสดงถึงความอารยะเธอเป็นคนไร้แบบอารยธรรมหรออะไรหรอนี่คือสาเหตุที่ทำให้ต่อให้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรบ้างแต่ว่าอักษรชุดกลางๆของจีนเนี่ยแล้วก็ concept การใช้อักษรชุดเดียวกันมันก็ยังส่งต่อกันมาเรื่อยๆนะคะแปลว่าตลอดหลายพันปีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จีนยังเก็บรักษาเอาไว้ได้ก็คือสำเนียงแบบหยาเหยียนแล้วก็การเขียนแบบหยาเหยียนนั่นแหละอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องทั้งหมดเนี่ยมาพลิกเลยนะคะราชวงศ์ชิงเนี่ยหนึ่งเลยคือแตกต่างจากราชวงศ์อื่นๆตรงที่เป็นคนต่างชาติเข้ามาและเป็นชาวแมนจูเข้ามาแล้วยังไม่พอนะคะในสมัยราชวงศ์ชิงเนี่ยยังมีการย้ายเมืองหลวงอีกจากที่แบบเดิมอยู่โซนๆเดียวกันมาตั้งนานเนี่ยนะคะเขาย้ายมาอยู่ที่ปักกิ่งค่ะดังนั้นที่ปักกิ่งเขาก็มีสำเนียงของเขาอยู่พอราชวงศ์ชิงย้ายมาตรงนี้เขาก็บอกว่าเฮ้ยเราอยากใช้สำเนียงหยาเหยียนก็เลยเรามาใช้สำเนียงปักกิ่งเป็นแบบสำเนียงราชการกันดีไหม แล้วเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็มา official ในสมัยฮ่องเต้ยงเจิ้งค่ะที่บอกว่าโอเคดีลเราออกประกาศดีกว่าว่าให้สำเนียงปักกิ่งเนี่ยเป็นสำเนียงราชการแทนสำเนียงหยาเหยียนที่ใช้กันมาเดิม แต่การพยายามบังคับให้คนใช้สำเนียงปักกิ่งใช้ตัวอักษรปักกิ่งเนี่ยมันก็ได้แค่แบบทางเหนือเหนือแหละมันก็ไม่ได้อะไรทั้งประเทศขนาดนั้นนะคะเพราะว่าจีนเนี่ยมันก็คือใหญ่แบบใหญ่เลยนะอาณาจักรของเขาอะและต้องบอกว่าในสมัยราชวงศ์ชิงเนี่ยจีนเจอปัญหาใหญ่เลยนะคะก็คือเริ่มมีชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามารุกรานทางพวกแบบญี่ปุ่นอังกฤษอะไรก็คือมารุมมาตุ้มกับจีนหมดใช่ปะแล้วมันทำให้คนจีนในยุคสมัยนั้นนะเริ่มเอะขึ้นมาว่าอะไรกันนะคืออุปสรรคขัดขวางความเจริญของประเทศเรา ส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะมีคนวิเคราะห์ออกมาได้ว่าอุปสรรคที่ขัดขวางการเจริญของประเทศจีนเนี่ยก็คือภาษาจีนเองนั่นแหละ เนื่องจากภาษาจีนเป็นภาษาที่ใช้แบบรูปภาพอะแล้วตัวอักษรมันเยอะมาก การที่คุณจะรู้ภาษาทุกคำทุกอะไรศัพท์แสงเนี่ยมันต้องท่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 องแล้วมันไม่ใช่ทุกคนที่จะท่องได้เยอะขนาดนั้นนะคะ มันไม่เหมือนภาษาของทางตะวันตกที่เรียนรู้หลักการหลังจากนั้นก็เอามาผสมศัพท์กันเองได้อะไรเองได้เนี่ยภาษาจีนนี่แหละเป็นปัญหาทำให้คนจีนจำนวนมากเนี่ยอ่านหนังสือไม่ออกก็เพราะว่าคนจนน่ะไม่มีเวลามานั่งท่องเหมือนกับคนรวยหรอก มันก็เลยทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในประเทศ ประเทศก็เลยพัฒนายาก พอมันมีการถกเถียงกันมากๆเข้านะคะเขาก็เลยต้องมีการแบบตกลงกันจริงจังแล้วว่าเราจะปฏิรูปตัวอักษรในประเทศกันนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นไม่รอด และ movement แรกเนี่ยนะคะ มันก็เริ่มในปี 1909 ค่ะ คือราชสำนักพยายามจะตั้งภาษาราชการแบบ official ขึ้นมา แล้วเขาก็เลือกภาษาจีนขึ้นมาเป็นภาษาจีนแบบปักกิ่งนั่นแหละ แต่มันก็ไม่ได้สำเร็จอะไรขนาดนั้น เพราะทุกคนก็ตั้งคำถามว่า เฮ้ยภาษาจีนมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องเอาภาษาจีนแบบปักกิ่งมาเป็นภาษาราชการด้วย แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ movement เนี้ยมันมาเกิดปลายราชวงศ์ชิงใช่ปะคนก็แบบเฮ้ยฉันเบื่อราชสำนักจะตายอยู่แล้ว เพราะว่ามันอยู่เป็นอะไรที่โบราณมันทำให้ประเทศไม่พัฒนา แล้วเขาก็เอาเรื่องตัวอักษรตัวอะไรมาโยงกับราชสำนักนะคะ ดังนั้นมันก็เลยเกิดการวิจารณ์กันหนักหน่วงเลยว่านี่แหละเพราะทั้งราชสำนักทั้งตัวอักษรจีนนี่แหละเป็นตัวฉุดรั้งการพัฒนาของเรา ทีนี้เรื่องมันก็เลยลามไปถึงขั้นที่ว่าเริ่มมีคนเสนออะไรใหม่ๆ เช่น เราเลิกใช้อักษรจีนไหมเราทำระบบอักษรจีนใหม่เหมือนอักษรละตินไหมรวมไปจนถึงมีคนเนี่ยเสนอภาษาใหม่มาเลยนะคะ เรียกว่าภาษาเอสเปรันโตให้เอามาใช้แทนภาษาจีนเลย แต่มันก็ไม่สำเร็จสักทีค่ะทุกคนจนกระทั่ง fast forward มาปี 1912 นะคะ เกิดการปฏิวัติซินไห่ขึ้นอ่ะอันนี้ก็คือช่วงเวลาที่จีนเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วใช่ไหมรัฐบาลจีนก็เลยเข้ามาจัดการตรงนี้อีกรอบนึงนะคะ บอกว่าเราจะปล่อยให้ภาษาจีนเป็นแบบเดิมแบบโบราณไม่ได้แล้วคนมันเข้าไม่ถึง เราต้องการภาษาจีนที่ถอดคำออกมาได้เป็นเหมือนโรมันเป็นคำๆเลย แต่แนวคิดเรื่องนี้ก็ยังเถียงกันไม่จบนะคะ ก็ยังแบบพลิกกันไปพลิกกันมาว่าเอ้ยเอายังไงดีเอายังไงดีจนกระทั่งประวัติศาสตร์จีนเนี่ยเหมือน move ไป chapter ถัดไปและเริ่มมีเรื่องคอมมิวนิสต์เข้ามาอะไรเข้ามา มันก็มีเรื่องที่มาเกี่ยวกับตัวอักษรด้วยก็คือ มันมีตัวอักษรชุดที่ชื่อว่าไปฮวาเกิดขึ้นค่ะ เป็นตัวอักษรที่ชาวบ้านเนี่ยเขาใช้กัน คนก็เริ่มแล้วว่าเอ๊ะหรือเราจะใช้ไปฮวาหรือจะใช้อะไรดีงงกันไปงงกันมา แต่ยังไม่ทันตกลงกันนะคะ จีนก็เจอปัญหาใหญ่เข้ามา เพราะว่ามีทั้งเรื่องสงครามโลกมีทั้งเรื่องญี่ปุ่นบุกจีนและทุกอย่างก็มึนงงกันไปทุกคนก็แบบวางเรื่องตัวอักษรไปก่อนมาเอาเรื่องเอาตัวรอดกันก่อนนะ แล้วพอจบสงครามยังไม่พอก็ยังมาเจอเรื่องประท้วงกันอะไรกัน คนก็เลยบอกว่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเรื่องตัวอักษรอะไรเลย จนกระทั่ง fast forward มาปี 1930 นะคะทุกอย่างเริ่มสงบลงรัฐบาลก็เลยหยิบเรื่องเอาตัวอักษรเนี่ยขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราคิดเรื่องนี้กันมาแบบจะ30 ปีแล้วนะทำให้เป็นระบบก็ทำมันไปสักทีสิในเมื่อยกเลิกแบบเดิมก็ไม่ได้คิดใหม่ก็ไม่ work อ่ะงั้นเราเอาแบบเดิมนี่แหละแต่เอามาทำมันง่ายขึ้นให้เป็นระบบขึ้นดีไหมดังนั้นรัฐบาลจีนเนี่ยนะคะก็เลยไปแบบใช้เวลาอยู่ประมาณ5 ปีเลยคิดค้นคิดค้นคิดค้นได้ออกมาเป็นตัวอักษรจีนแบบย่อนั่นเองค่ะซึ่งครั้งแรกที่ประกาศเนี่ยนะคะมีตัวอักษรย่อออกมาทั้งหมด324 ตัวคิดว่าแบบอุ๊ยฟินใช่ไหมในที่สุดจีนก็เข้าสู่ยุคสมัยใหม่มีตัวอักษรย่อแล้วปรากฏว่าไม่ใช่ค่ะคนด่ากันยับเลยนะคนบอกว่าอ้าวแล้วหนังสือที่ฉันพิมพ์ออกมาแล้วแต่ก่อนล่ะฉันต้องแบบทำลายทิ้งเลยไหมแล้วหนังสือที่เราใช้กันเป็นพันปีจะทำยังไงมันก็ขาดทุนสิแล้วแท่นพิมพ์ที่ฉันสั่งมานี่ยังไม่นับเรื่องระบบการเรียนการสอนอีกถ้ามาสอนด้วยตัวอักษรชุดใหม่แล้วเด็กจะอ่านตัวหนังสือชุดเก่าออกไหมสุดท้ายนะคะรัฐบาลก็เลยต้องยอมแพ้ค่ะใช้ตัวอักษรชุดนี้ได้แป๊บเดียวก็ต้องยกเลิกไปกลับไปใช้แบบเดิมอีกรอบนึงจากนั้นเนี่ยเรื่องตัวอักษรเรื่องอะไรก็เลยโดนพักกันไปยาวเลยถึงปี 1949 นะคะต้องรอให้เหมาเจ๋อตงตีกับคนนั้นคนนี้ในประเทศจนแบบมีการชนะการเมืองนิ่งก่อนตัวอักษรถึงมีคนหยิบขึ้นมาพูดอีกครั้งหนึ่งค่ะเรื่องตัวอักษรเต็มตัวอักษรย่อเรื่องสำเนียงราชการวิธีเขียนทางการก็เลยถูกรื้อขึ้นมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วตอนนี้ประเด็นคือการปกครองตอนนั้นมันเป็นเรื่องคอมมิวนิสต์แล้วไงมันเป็นเรื่องที่แบบว่าทุกคนต้องพัฒนาอย่างเท่าเทียมกันแต่ตอนนั้นจีนคือแบบจนมากไงเหมาเจ๋อตงก็ไปได้รับแรงบันดาลใจมาจากโซเวียตอีกเพราะว่าได้ไปเจอสตาลินแล้วก็ไปคุยกับสตาลินสตาลินบอกว่าจีนเป็นประเทศใหญ่คุณควรมีชุดตัวอักษรที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะเหมาก็เลยเอาตามสตาลินนะคะพอกลับมาจีนก็ตั้งคณะกรรมการอะไรจริงจังเลยว่าไปเลือกมาเอาให้ได้นะว่าแบบไหนที่จะทำให้ชาวจีนเขียนกันรู้เรื่องทุกคนเข้าถึงตัวหนังสือได้เพราะว่าตอนนี้มีปัญหามากชนชั้นสูงก็รู้หนังสือไปชนชั้นล่างก็ไม่รู้หนังสือเลยสุดท้ายนะคะรัฐบาลจีนก็เลยประกาศภาษาใหม่ออกมาค่ะเป็นภาษาที่ชื่อว่าผู่ทงฮวาหรือภาษาจีนแมนดารินที่เราเรียกจีนกลางจีนกลางจีนราชการทุกวันนี้นี่แหละคือเป็นเวอร์ชั่นที่รัฐบาลใหม่เนี่ยเป็นคนกำหนดเลยนะบอกว่าเอาอันนี้คือภาษาทางการของฉันและประเด็นคือคำว่าผู่ทงฮวาเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมมันไม่ใช่ภาษาแบบภาษาราชการภาษาชนชั้นสูงภาษาอะไรมันหมายถึงภาษาของมวลชนชาวจีนนะคะดังนั้นมันก็เข้าคอนเซปต์กับคอมมิวนิสต์กับอะไรแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยรัฐบาลก็ทยอยออกสิ่งอื่นๆมาที่เราเห็นทุกวันนี้เช่นออกตัวอักษรแบบพินอินก็คือเป็นภาษาจีนนี่แหละแต่ถอดเป็นแบบโรมันนะให้คนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นแล้วเขาก็ใช้คู่กับตัวอักษรย่อที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่อะไรมาใหม่นี่แหละทีเนี้ยต้องบอกว่าเรื่องของตัวอักษรจีนคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นอะไรที่มันเข้ากันได้แบบสุดๆเลยเพราะว่าพอหนึ่งเลยสภาพสังคมตอนนั้นคือชี้นิ้วสั่งได้เนี่ยนะคะแล้วมันง่ายขึ้นแล้วมันอะไรขึ้นเนี่ยมันทำให้คนนะเข้าถึงตัวอักษรเข้าถึงภาษามากขึ้นนะคะจากเดิมเนี่ยคนจีนรู้หนังสือแค่ 20% ตอนนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นแบบเพิ่ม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 ไปเลยเพราะว่าในปี 1990 เนี่ยนะคะผู้ชายชาวจีนเนี่ยรู้หนังสือมากถึง 67% ในขณะที่ผู้หญิงเนี่ยขึ้นมาเป็น 68% แล้วถ้าเอาเป็นแบบค่อนข้างจะปัจจุบันอย่างปี 2010 ที่ผ่านมาเนี่ยนะผู้ชายคือรู้หนังสือเพิ่มขึ้นเป็น 98% ส่วนผู้หญิงขึ้นเป็น 93% แล้วนะคะซึ่งเรื่องนี้แน่นอนว่ามันมีปัจจัยที่ประกอบกันหลายอย่างเช่นเศรษฐกิจนโยบายการศึกษาของรัฐแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตัวหนังสือแบบย่อที่เขาคิดประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้มันง่ายขึ้นจริงๆแล้วมันทำให้คนเนี่ยเข้าถึงการศึกษาได้มากขึ้นจริงๆแล้วมันก็ทำให้ชาวจีนเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารอะไรกันได้ง่ายยิ่งขึ้นเยอะเลยค่ะทุกคนแล้วไม่ใช่แค่คนจีนในประเทศจีนนะแต่ว่าวิธีการเขียนแบบนี้มันได้ผลมากๆถึงขนาดที่คนจีนโพ้นทะเลในประเทศอื่นๆบางกลุ่มเช่นในมาเลหรือว่าในสิงคโปร์เนี่ยก็ตัดสินใจเลือกเอาอักษรย่อไปใช้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันง่ายกว่าอักษรตัวเต็มเยอะแบบเยอะมากๆเลยค่ะแล้วยังไม่พอนะตัวอักษรพินอินตัวอักษรแบบย่อแบบใหม่เนี่ยก็ทำให้ชาวต่างชาติเข้าถึงภาษาจีนได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็มีส่วนในการช่วยเผยแพร่ภาษาจีนไปตามที่ต่างๆมากมายรวมถึงตอนที่คอมพิวเตอร์เข้ามาเนี่ยนะคะอักษรย่อกับอักษรพินอินเนี่ยก็ทำให้คอมพิวเตอร์สามารถพิมพ์ภาษาจีนได้หรือเข้าใจภาษาจีนได้ง่ายกว่าการใช้ตัวเต็มซึ่งคอมก็คือต้องจำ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 หัวแตกไปเหมือนกับคนเลยค่ะเห็นไหมคะทุกคนว่าภาษาจีนเนี่ยมันผ่านอะไรมาเยอะมากกว่าจะถึงทุกวันนี้แต่ว่าเมื่อจีนเนี่ยตัดสินใจเลือกใช้ตัวอักษรชุดเดียวกันแบบเดียวกันได้สำเร็จเนี่ยทำให้ทุกคนเข้าใจก็ทำให้สามารถสื่อสารกันได้โดยไม่ต้องพูดซ้ำหลายครั้งหรือพูดซ้ำหลายภาษานะคะพออะไรที่มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ยจะต่อยอดไปตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นมันก็ง่ายมันก็เลยทำให้จีนเนี่ยค่อนข้างจะประสบความสำเร็จมากๆเลยค่ะแล้วในการทำงานในการทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยนะเอาจริงๆส่วนตัววิวก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนกันนะทุกวันนี้เวลาที่เราทำงานหรือทำธุรกิจกันนะสังเกตไหมว่ามันมีอันนู้นอันนี้อันนั้นเยอะไปหมดเดี๋ยวเราต้องเปิดโปรแกรมนี้ทำสิ่งนั้นเราจะทำอันนี้ก็ต้องไปเข้าอีกโปรแกรมนึงใช้อีกเครื่องมือนึงคือมันยากมันวุ่นวายไปหมดอะมันคงจะดีกว่านี้ไหมคะถ้าสมมุติว่าเรามีเครื่องมืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้มันเหมือนเป็นแบบภาษาเดียวกันทุกอย่างคุยกันรู้เรื่องแบบเรียกได้ว่าครบวงจรเข้าไปทีเดียวครบทั้งระบบเลยนะคะให้มันอยู่แค่ที่เดียวจะได้ทำงานร่วมกันเป็นองค์กรได้แบบง่ายๆแบบเดียวกับที่จีนเนี่ยเขาจัดระเบียบภาษาของตัวเองนั่นแหละเราก็สามารถจัดระเบียบองค์กรของเราให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะวิวบอกทุกคนเลยว่าเรามีทางออกเรื่องนี้นะแล้ววิวมีมาแนะนำทุกคนด้วยนั่นก็คือ Odoo นั่นเองนะคะ Odoo เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่รวบรวมเครื่องมือเกี่ยวกับการจัดการธุรกิจอย่างครบวงจรจากปกติที่เราจะจัดการเรื่องนึงต้องเปิดเว็บไซต์นึงพอจะทำอีกอย่างก็ต้องเปิดอีกเว็บไซต์แต่ว่าภายใน Odoo เนี่ยนะมันจะรวมการทำงานทุกอย่างเข้ามาด้วยกันโดยมีมากถึง 80 แอปพลิเคชันให้ใช้งานเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นหมวดบัญชีคลังสินค้าหมวด HR หรือว่าทรัพยากรบุคคลซึ่งในแต่ละหมวดเนี่ยนะก็จะมีแอปพลิเคชันที่มีฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้งานอยู่ในนั้นค่ะเช่นระบบทรัพยากรบุคคลเนี่ยนะก็จะมีแอปพลิเคชันสำหรับจัดการสรรหาบุคคลมีการประเมินผลการปฏิบัติงานการลางานเรียกได้ว่าใครต้องการใช้ฟังก์ชันไหนอะไรยังไงนะ Odoo มีให้ครบจบในที่เดียวเลยค่ะหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้โหฟังก์ชันเยอะอย่างนี้ใช้งานยากแแน่ๆเลย ต้องรู้จักการเขียนโค้ดนี่นั่นนู่นถึงจะใช้ได้ใช่ไหมวิวบอกทุกคนเลยว่าเปล่าค่ะ Odoo ใช้ง่ายมาก ไม่ต้องรู้จักการเขียนโค้ดก็ใช้งานได้นะคะ แค่สมัครเข้าไปไม่กี่ขั้นตอนก็ใช้งานได้แล้วค่ะ หรือถ้าใครสนใจอยากออกแบบเว็บไซต์ไว้ใช้กับธุรกิจของตัวเองเนี่ยนะ แต่ยังไม่มั่นใจว่าควรจะมีฟังก์ชันอะไรบ้าง Odoo เขาก็มี AI นะคะที่ช่วยออกแบบเว็บไซต์ให้กับเรา เรียกได้ว่าสะดวกรวดเร็วมากจริงๆค่ะ ฟังมาแบบนี้หลายคนต้องคิดว่าโอ้โห เครื่องมือครบขนาดนี้แพงแน่ๆใช่ไหมแต่วิวบอกทุกคนเลยว่าไม่แพงนะคะ ราคาของ Odoo เนี่ยเข้าถึงได้แบบสุดๆเลยค่ะ เพราะถ้าจะใช้ระบบจัดการหลังบ้านแบบเต็มรูปแบบเลยนะ รวมไปถึงการปรับแต่ง customize อะไรต่างๆ ให้ตรงกับความต้องการของแต่ละบริษัทด้วยเนี่ย ราคาต่อเดือนเนี่ยนะคะ ถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็ประมาณ 900 บาทต่อ 1 user เท่านั้นค่ะทุกคน คือถูกสุดๆ สะดวกง่ายราคาเป็นมิตร แล้วก็ยังรวมอยู่ในที่เดียวจบ คือ perfect มากค่ะ ใครที่สนใจอยากลองใช้แอปพลิเคชันของ Odoo เนี่ยนะคะ ก็สามารถเข้าไปศึกษาหรือนัดพูดคุยกับ Business Advisor โดยตรงของ Odoo ได้ที่ www.odoo.com หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คำอธิบายด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะวันนี้ต้องบอกว่าเรื่องตัวย่อกับตัวเต็มภาษาจีนเนี่ยนะคะ มันแล้วแต่ที่เลยนะ เพราะว่าตัวย่อเนี่ยแน่นอนในประเทศจีนใช้กันในสิงคโปร์ในมาเลเนี่ยก็รับไปใช้เหมือนกัน แต่เราก็จะยังเห็นบางที่ในโลกนะคะ ที่ยังใช้อักษรจีนตัวเต็มอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่ไต้หวัน หรือในฮ่องกงมาเก๊าเนี่ยนะคะเขาก็ยังใช้จีนตัวเต็มอยู่เหมือนกันค่ะ นอกจากนี้ถ้าไปที่จีนนะเราก็อาจจะยังเห็นแบบจีนตัวเต็มอยู่ในบางสถานที่เช่นพวกสถานที่ท่องเที่ยวโบราณหรืออะไรต่างๆนะคะ อันนี้มันก็อยู่ที่แบบความถนัดแล้วแหละ คือการเข้าถึงตัวเต็มมันอาจจะ advance หน่อยนิดนึงแล้วแต่ว่าใครเรียนมาสายไหนอะไรยังไง แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยในฐานะคนที่เรียนภาษาจีนนะว่าการที่มันมีตัวย่อการที่มันมีพินอินเนี่ยมันทำให้การเข้าถึงภาษาจีนง่ายขึ้นเยอะจริงๆค่ะ ว่าแต่ใครเรียนภาษาจีนแล้วคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาดูกันด้านล่างได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ